ไม่มีอะไรมากครับ ทำไมต้องเริ่มด้วยประโยคนี้ทุกทีเลยไม่มีอะไรมากวัน
เมื่อเช้าอ่ะเราเล่นเกมกันไว้ใช่ไหมก็คือให้ทำ3ท่าออกกำลังกายแล้วก็พร้อมตัดต่อเนาะแล้วก็แท็กเรามาใน
ครับ
IG
ถูกต้อง
ซึ่งใครที่แท็กก่อนและเป็นท่าที่ถูกต้องด้วยก็จะได้รับรางวัลที่เราได้บอก
ซึ่งเราได้ผู้โชคดีและเราก็เลือกแล้วนะครับ
ใช่
ผู้ที่จะได้รับของรางวัลเนี่ยมีอยู่4ท่านครับผม เย้
ตอนแรกเราจะให้แค่ท่านเดียวเนาะ <laughs> แต่ว่าเห็นความตั้งใจของทุกคน
ใช่เราก็เลยให้4เลย
ให้สีเลย
นะครับแต่รางวัลเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอะไรนะฮะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ คือจะมีคนติดต่อไปนะครับเพื่อส่งของไปให้ถามที่อยู่นะครับผม
ใช่ นี่เดี๋ยวจะบอกชื่อผู้โชคดีแล้วกันนะคะ
ครับผม
คนที่หนึ่งได้แก่ คุณแรมนะคะ underscore ภาษาวีนัท
หัสวีนัท
นี่นะคะท่าออกกำลังกาย 3 ท่าเป็นท่าที่
<coughs> ไม่ ขออภัยครับรูปที่แคปมา
<laughs> ใช่
<laughs> อาจจะไม่สวยงามแต่คุณได้รางวัลครับผม
ขอโทษค่ะ นี่มันเป็นท่าสควอตที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็มีอีกหลายท่าแล้วก็นี่คนนี้
<laughs> ครับ
วันใจ
วันใจนุน
นุนนะคะ
วันใจนุ่นวันใจหนุน
นี่นะคะ ได้ไปเลยเพราะอันนี้เขาโอ้โห
ท่านที่ 2นะครับ
เขาแบบมีดัมเบลอะไรด้วยนะ
จริงจัง มีรองเท้าใส่รองเท้าจริงจัง่
ใช
ท่านที่4
ท่านที่ 3
เอ้ย ท่านที่3
ท่านที่3นะคะ คือนี่แฟนคลับของเรานั่นเอง
อ๋อ
มาเฟีย underscore mk 1922 นะคะ
ครับผมซึ่งตอนแรกผมดูในนี้นะฮะ เหมือนเล่นตบแปะยังไงกันไม่รู้ <laughs> แต่เขาก็ create ไงเขาก็
ใช่ เขา create เป็นออกกำลังกายคู่
ตั้งใจให้หน่อยให้
แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ ก็เป็นแฟนคลับของเราอีกเหมือนกัน
เหรอ
ใช่
โอ้โหตัดต่อมีแบบอันนี้ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ อันนี้คือให้รางวัลตัดต่อด้วยได้ไหมอ่ะ
<laughs>
<laughs> โอเค แก้ว
ข้าวฟ่างปะ
อ๋อเหรอ
ข้าวฟ่าง underscore หมากคิมครับ
คุณข้าวฟ่างยินดีด้วยนะคะ
เย่
เย้
ก็รอรับของรางวัลนะฮะรอคนติดต่อไปนะครับผม
<laughs> ค่ะ ก็หวังว่าการออกกำลัง ไอ้การเล่นเกมของเราในวันนี้ มันจะเป็นการแบบเป็นอะไรนะ
แรงจูงใจนะครับมันเป็นแรงจูงใจให้ออกกำลังกายต่อไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่
เพราะเราอยากเห็นทุกคนแข็งแรงนะครับ
ใช่ค่ะ เราต้องเริ่มจากการดูแลตัวเองก่อนเนาะในช่วงนี้ใครที่ออกกำลังกายก็
ถูกต้อง ครับ
ต้องออกกำลังกายกันสม่ำเสมอดูแลตัวเองทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ใช่แล้ว
ละครเรื่องหน้าของพี่คิมเล่นกับใครคะ
อุ้ย
ยังเป็นความลับของทางการอยู่นะครับผม
ต้องรอให้ผู้ใหญ่พูดก่อนน่ะ
<laughs> ใช่ไหม ต้องรอให้ผู้ใหญ่พูดก่อนใช่ นะกระซิบแอบบอกไม่ได้เลย
แล้วของบีอ่ะบอกได้ยัง
ของเขาก็บอกไม่ได้ครับถ้าบอกนี่รู้เลย
อ๋อยังเป็นแฟความลับ
ความลับ
ทุเรียนไหมคะคิมมี่ <laughs> พักก่อนเลยค่ะ
พี่ต้อง
ตอนนี้งดรับทุเรียนแล้วนะคะเพราะว่า มันหนักหน่วงมากเลย
ครับผม
<laughs> น้ำหนักเนี่ย
มันอร่อยจริงฮะแต่มันต้องพออ่ะ
ไม่แล้วเราก็ทำสำเร็จแล้วเพราะว่าเราอะตั้งเป้าไว้ว่าเราจะกินทุกยี่ห้อเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทุกพันธุ์ทุกสายพันธุ์แล้วปีนี้เราเก็บหมดแล้วใช่ไหม
ทุกพันธุ์ทุก เราเก็บหมดละ
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
ใช่ <laughs> เราเก็บหมดแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้มีแต่แฟนคลับ international นะคะ
นั่นสิแฟนคลับไทยหายไปไหนหมด
There's so many international fans today.
เราจะ บอกว่าเรา จะไม่ save ด้วยนะไลฟ์นี้นะครับ
Yeah, we're not gonna save live. We're not gonna save this live today. So if anybody wants to ask something, please, please ask us.
Ask now
Yes. คิดถึงจังเลยคิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงจังเลย
คิดถึงทุกคนมากๆเลย
มีงานละครด้วยกันไหมคะ
อาจต้องรอลุ้นค่ะ
รอฟังข่าวนะจ๊ะ ฮะ
เรื่องทริปเที่ยวแล้วกัน
โอ้ได้อย่างนี้
ทริปที่ไปเข้าป่า เป็นไง
เป็นไงครับ
ก็สนุกดีนะ ตื่นเต้นดีเหมือนกัน
ดีมากเลยคือ plan เราอะ ไม่มี เราแค่จะไปพัก
คือไอ้เราก่อนก็คือเราอะไปพักเต็นท์ใช่ป่ะ
ที่155แคมป์
ที่ 155แคมป์
พูดเลยว่าสบายมากนะฮะ
แล้ว
155แคมป์
ที่เราไปปิ้งปลากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้
ปลา อันนี้ทีนี้อะไร
อืม อ่ะอ่ะอ่ะเล่าเรื่องปลาก่อนแล้วกัน
ปลาก่อนแล้วกันเรื่องปลาที่เห็นในรูปอ่ะคือเราซื้อปลากันไปเองนะครับแต่เป็นปลาสดๆที่แบบ
เราซื้อปลากัน
ยังไม่ได้บั้งยังไม่ได้แบบ
ใช่ คือมาเป็นตัว
เอาไส้เอา มาเป็นตัวเลย นะฮะแต่ว่าเราก็ต้องไปทำเองแล้วเราก็ไม่รู้วิธีการทำสักอย่าง
ใช่
เราก็คิดว่ามันจะง่ายๆแล้วก็แบบปลา
หรือว่าแค่แล่ก็แบะออกก็ไม่มีอะไรแล้ว ที่ไหนได้ เหม็นคาวมาก
<laughs>
และไม่ใช่แค่เหม็นคาวนะ เลือดกระฉูด
เลือดกระฉูด
เลือดกระฉูด ต้องควักไส้ออกมา
อ๋อ ต้องล้าง
ต้องล้างแล้วคาวมาก
ต้อง ค่อยๆค่อยๆกรีดแล้วค่อยๆแบะออกมาแล้วก็ต้องล้างอีกทีแล้วก็ต้องโรยเกลือโรยพริกไทยโอ้ เป็นประสบการณ์ที่แบบใหม่มากนะกินปลาแบบทำเองอะไรเงี้ย
จริง จริงไม่คาว
เองมันอร่อยหมดอะเพราะว่าเนาะหรือว่าเรากินตอนหิวไม่รู้เราอยากกินแล้ว <laughs> เออ
อืม ใช่ เราหิวแล้วแหละ
สนุกดีนะเราไปรอบกองไฟกันเราไปขี่เจ็ตสกีด้วย
ใช่ ไปขี่เจ็ตสกีด้วย เนาะ
นอนในเต็นท์ด้วย
ใช่ แล้วก็พอตื่นเช้ามา เราก็มองอ่ะเขาก็บอกว่าอ๋อคนที่แคมป์เขาบอกว่า
มีเจ้า
พี่เปิ้ลนาคอนมา
พี่เปิ้ลนาคอน
ไอ้แล้วก็พี่เปิ้ลนาคอนมาเหรอวะอะไรเงี้ยมอง
เอ๊ะ หรือว่าเขาจะมาหรือว่าเขาจะมาติดต่อเช่าที่พักอะไรเงี้ย
เออใช่แล้วก็มองว่าอ๋อเหรอพี่เปิ้ลนาคอนเรามองไม่เห็นไง
เออ ใช่ใช่ไกลมาก
พอเดินมาใกล้ๆใกล้ๆอ้าว
อ๋อพี่เปิ้ล
พี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลจริงๆ
พี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลพี่จ๋า
พี่เปิ้ลพี่จ๋า
อ๋อพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลพี่จ๋าอ๋อ
ไม่ใช่เปิ้ลนาคอน
ไม่ใช่เปิ้ลนาคอนคุณก็แกงเรา นะ
ใช่ เสร็จปุ๊บพี่เปิ้ลกับพี่จ๋าก็เอา
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิมาให้กินแบบข้าว
ข้าวหน้าไก่
ใช่ที่อร่อยที่สุดของที่นู่น
เจ้าอร่อยของ ลาดลีนะลาดลี
ใช่ใช่แล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยต้องไปสวนผึ้งเนี่ยนี่นั่น
ฮะ ใช่เอ้ยตัวนี้เดี๋ยวจะบอกกันว่า เอ้ยรอด้วยรอแป๊บหนึ่ง พี่เจ้าของพี่ทันบอกว่ารอแป๊บหนึ่งพี่นานากำลังมาหา
อ่า
เราก็แบบเอ๊ะมาหา แค่มาหาเหรอหรือว่า <laughs> หรือไงหรือจะมาพักด้วยหรือยังไง
ใช่
พี่เวด้วยทั้งลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็บอกให้อยู่รอกันแป๊บหนึ่ง
ใช่ จะแวะมาเล่นด้วย
นะ แวะมาเล่นด้วย นะฮะที่ไหนได้อ่ะต่อ
อืม พอมาเท่านั้นแหละตอนแรกก็คือพี่ พี่นานากับพี่เวย์ไม่ได้มี plan ว่าจะนอนค้างเพราะว่าไม่ได้เอาเสื้อผ้าอะไรมาเลย
ใช่ไม่ได้เอาเสื้อมา
<laughs> แต่ด้วยความที่โดนป้ายยาไว้เยอะ
ใช่
เราก็เลยอ้าวไปสวนผึ้ง
ไป โห
<laughs> ไปกันต่อ
แต่ดีมากเลยอ่ะ
ก็เลยกลายเป็นทริปที่
ดีมากเลยอ่ะ
unexpected มาก
ใช่ก็คือเราก็ต้องไปเพิ่ม นอนที่นั่นอีกคืนหนึ่งถูกป่ะ
ใช่
เออจองโรงแรม
แล้วเรา
กระทันหัน
อืม
เออ
เราก็ตัดสินใจถูกมาก
เราโชคดีมากเลยที่ไปแล้วแบบเจออากาศแบบเหมือนหน้าหนาวเลยอ่ะ
อืม
20 องศาตอนเช้าอ่ะใช่ป่ะเราขับรถแบบเราออกจากที่พักประมาณแบบ6:30 6:30ขับรถเปิดหน้าต่างคือ20
ใช่ อืม
องศา
ใช่
สุดยอด
เย็นมากๆเลยอะค่ะ
ใช่มีหมอกมีทะเลหมอก
แล้วก็ได้แบบออฟโรดนะคะ
นะฮะ
อืม
สนุกมากเลยนะฮะ
สนุกมาก
มาก
คนนี้ขับรถน่ะยิ้มตลอดทางเลยค่ะ ยิ้มไม่รู้ว่าจะตัวจะสะบัดตกเขาเมื่อไหร่นะ ก็ยิ้ม
<laughs> สนุกสนุกจริงสนุกจริงชอบมากเลยทริปนี้อากาศดีๆไง ถ้าใครไปเที่ยวหน้านี้ก็คงได้เจอฝนนะเนาะ
แล้วก็ได้เจอหมอกด้วยสวยมาก
อืมใช่
ประเทศเรายังมีอีกหลายที่มากที่ควรจะไปนะคะ
ครับผมไปเที่ยวได้แต่ว่าก็ต้องระวังตัวเองกันเหมือนเดิมนะจ๊ะทริปไปแล้ว เราจะทำอะไรอีกอะ ช่วงนี้เราจะทำอะไรอีก จะไปหากี้ แต่ติดงาน
ใช่แล้วเราจะไปกับกี้ต่อแต่ว่า
แต่ว่าติดงาน
ติดงาน
ขออภัย
อืม จริงๆทริปแก๊งเราก็ยังไม่เคยสำเร็จเลยสักทีนะคะเพราะว่า
<laughs> ทริปจริง
<laughs> เราอะจองทีไรล่มทุกที
มัน
ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ
จริง
พอจองเอาจริงๆเราจองไปต่างประเทศเลยนะ
ไม่แบบเพราะ จริงแต่มัน
แล้วก็ล่มจริงๆมีอุปสรรค
มีอุปสรรคนิดหน่อยเพราะต่างคนต่างก็มีงานจริงๆอ่ะ
ไม่เราก็เนาะมันก็ทุกคนก็คงเป็นเหมือนกันมัน
มี plan จะไปเที่ยวไหนอีกบ้างไหมคะ
มี plan มี plan
มีทุกวันเลยอะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเอาแบบ ปุบปับแล้วกันเนาะ
เออปรับ plan
เราไม่ชินกับการแบบวาง plan ล่วงหน้า
วางแผนปุ๊บล่ม
ใช่เพราะว่ามันจะล่มตลอดเลยอะเราก็เลยต้องแบบ
เกมล่าจะได้ดูเมื่อไหร่คะมีกำหนดหรือยังเหรอเดี๋ยวนะ
อ่าใช่
เกมล่าทรชน ปีนี้แหละครับปีนี้แหละแต่ว่ายังไม่ทราบว่า เดือนไหนชัดเจนนะครับเพราะว่าเราต้องพรูฟหลายอย่างนะฮะ
อืม
อยากดูเกมล่าทรชนแล้วอยากดูมาก อยากดูเหมือนกันจ้าอยากให้พี่สองคนมาไลฟ์บ่อยๆค่ะคิดถึงเคยไปสวนผึ้งไหมคะรีวิวให้หน่อยค่ะเอา
เอาจริงๆเป็นครั้งแรกเลยที่เราไปสวนผึ้งแบบเที่ยวปกติเราเคยไปสวนผึ้งคือถ่ายละครตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะ
ใช่ถ่ายแต่ละครไปถึงลืมตาถึงปุ๊บเอาถึงแล้วเหรอ
อืม ถ่ายละคร เออเราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเราอยู่ไหน
อยู่ส่วนไหนของสวนผึ้ง นะฮะแต่ว่าไปบ่อยก็คือไปถ่ายละครนะครับแต่ว่าเราไปพักที่นี่เราต้องบอกเขาหน่อย
<laughs> ใช่ ใช่
scenery นะฮะ
Scenery ดีมาก
scenery ดีมากห้องพักสะอาด หมาน่ารักมาก
ใช่มีกิจกรรมทำด้วยเนาะ
เยอะมากอ่ะดีมากๆเลยใกล้ด้วย
แล้วหลงรักหมาเลยเพราะว่าเป็นหมาสายพันธุ์อะไรนะ Strong Eye ที่เขาจะต้อนแกะแล้วฉลาดมากใช่อยากได้อ่ะ
น่ารักมาก อยากได้เหมือนกัน
แต่ไม่มีที่ให้มันวิ่ง
<laughs> น่าเดี๋ยวไปแวะหานะฮะ
แต่พี่เมอร์จะเศร้าอีก
พี่เมอร์ก็ พี่เมอร์อะ
<laughs> ขอพี่เมอร์ ตอนนี้เด็กๆแบบมีอาการไอด้วย
อ๋อ
พี่เมอร์กับพี่เฮกไอ ไม่สบายนะคะเหมือนอากาศเปลี่ยนแล้วนางก็ไอ
ใช่ เพราะ อากาศเปลี่ยนด้วยแล้วก็เราก็เพิ่งติดแอร์ที่ห้อง
ใช่ก็
เด็กไงเพราะว่ามันมี เจ้าแฮปปี้มาไงแฮปปี้แบบมันขี้ร้อนนะเนาะ แต่เราก็เปิดให้มันแบบเป็นเวลาเปลืองไฟ
อืม แต่สรุปคือสองตัวไม่สบายเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ
พี่เฮกไอคอกแคกคอกแคก
ไม่ต้องเปิดแล้ว
ไม่ต้องเปิดแล้วจ้ะ
เออ
ทำช่องหน่อยค่ะพี่ๆอยากทำเนาะ
อยากทำมากเลยแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงอ่ะเอาจริงๆเราไม่รู้จะเริ่มยังไงจริง
เริ่มถ่ายนั่นแหละเขาว่าต้องเริ่มถ่ายก่อน
ๆก็พอจะถ่ายแล้วคุณสีเขาไม่ถ่ายให้เราอ่ะ
อ๋อคุณสิไปด้วยนะให้ไปถ่ายให้แต่ว่าไม่ถ่าย
เออคุณสีเขาไม่ถ่ายแล้ว
ขอ3ท่าหน่อยค่ะอยากแคปรูป3ท่าออกกำลังเหรอหรือว่า3ท่าอะไร
หรือว่าสามท่าถ่ายรูป
3ท่าถ่ายรูปเหรอ1 2เขามี ให้เล่น3 ทำไมต้องใส่แว่นมืดก็มืด แว่นนี้ไม่ได้จะใส่อะไรนะครับคือเอามาคาดผมผมยาวแล้ว
อันนี้
ผมยาวแล้วสิ
เออเนี่ยดูสิอันเนี้ยเป็นของฝากมาจาก
จากแคมป์
แคมป์เพราะว่า ตื่นมาอยู่ๆก็โดนแมงอะไรไม่รู้กัด แล้วแพ้
ก็นอนในป่ามันก็อย่างนี้แหละนอนใน ธรรมชาติ เสียงจิ้งหลงจิ้งหรีด หนีจากคอนกรีต
แต่ว่าในป่า
หัดไปใช้มีดฮะ
จิ้งจกน้อยกว่าที่บ้านบีอีกนะ
เออ จิ้งจกมันร้องอะไรทุกวันวะมีใครรู้จักบริษัทกำจัดจิ้งจกไหมฮะ
เออนี่ถามจริงๆนะมันมีไหมบริษัทกำจัดจิ้งจกอะ พี่หมากรู้สึกยังไงกับปวก
ปวกอวตาร
อวตารบ้างคะอ๋อ ไอพวก IG account หลุมมาเหรอบล็อกทุกวันเลย
บล็อกทุกวันจริงอย่าไปให้ค่ามันเลยครับรำคาญเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ให้ค่า
แล้วเหมือนจะมีแค่แบบ คนหนึ่งเนาะ
คนหนึ่ง
ที่มาแบบ
ต้องคนหนึ่งอย่าเรียกเขาว่าคนเลยบีเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ
เป็น ไม่รู้เหมือนกันเราก็ไม่อยากจะ ว่าเขาแต่ก็ เหนื่อยเมื่อไหร่ก็พักเนาะ
เออขอให้ชีวิตเขามีความสุขแล้วกันถ้าเขาทำแบบนั้นแล้วเขามีความสุขก็ปล่อยไป
เหนื่อยเมื่อไหร่ก็พัก
เขาก็คงว่าทุกวันนี้เขาก็เป็นแฟนอะ เขาว่า ติดตามทุกอย่างเลย นะ
อืมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาเหมือนกัน
สู้ๆทำต่อไปนะจ๊ะ
เราจะบล็อกคุณไปเรื่อยๆเลยค่ะ
โอเคถามต่อ พี่หมากดูฉาก love scene พี่คิมเป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะ ก็ตามนั้นนะครับ แซบ แซบ แซบไปถึงซวง นั่นแหละ
เออ
โอ้ยว่าไปวันนี้เราก็ไลฟ์นานเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เราไปกันเลยไหม
เออ <laughs> มันนานไปละ
เพราะว่า มันเริ่มดึกแล้ว
โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย